สวัสดีค่ะ ระตะนะคะ RataPR สายฮาวันนี้ค่ะอาอย่างที่บอกนะคะว่าอะไรอยู่ตรงหน้าเอ่ย มันเป็นของสดนะคะ ก่อนที่ เราจะโดนกัก สิบสี่ วันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะพรุ่งนี้ห้างปิดแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็คือเอาของสดมากินกันนะคะ สิ่งแรกก็คือกุ้งเผาเห็นไหมคะ กุ้งเผาแล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ หนวดปลาหมึกลวก อันนี้นะคะ หนวดปลาหมึกลวก เนี่ยค่ะ เห็นไหม โอเค แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ อันนี้นะคะ มองไม่เห็นนะ โอเคไม่เป็นไร แต่วันนี้ เห็นน้ำจิ้มแล้วน้ำลายแตก อ่ะ ดูดิ นี่นะคะ อืม โอเค เรามาหนีโควิดกัน ทีนี้เรามากิน เอาหนวดก่อนแล้วกันนะ อยากกินหนวดมาก ลองดูก่อน อืม กรอบมาก อืม อย่างนี้ดีกว่า อ่า นี้ดีกว่าเนาะ อืม เราจะราดเลยดีกว่า อยากเข้าเนื้อ เนาะ นี่แหละ อืม ราดไปเลย เนี่ยนะ หนวด หนวดปลาหมึก อือหือ อร่อยมาก ปลอดสารพิษ กุ้งเนี่ย สั่งเพื่อนมานะจริงแล้วอะ น้องที่บริษัทหิ้วมา อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ อืม อย่างนี้มั้ง กรอบมาก แช่โซดา แช่โซดาใส่ มาค่ะ ใครสนใจ ตามมากินด้วยกันมา แซ่บมาก อืม อืม มันอร่อยมาก อืม ราดน้ำหน่อย อืม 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 อืมอืม เข้าใจคำว่าอร่อยน้ำตาไหลแล้ว แซ่บหลายหลายเยอะละ แกะนะเปลือก อืม เปลือกกุ้งคือวิตามินซี ต้านโควิด ต้านไปยันยี่สิบเลยตอนนี้สิบเก้าแล้ว โควิดยี่สิบต้านแม่งหมดตอนเนี้ย อือ กินคนเดียว ไม่ติดโควิดกับใคร เนี่ยค่ะ คนเดียวเลย ต้องกดเลย หนวด เห็นไหมคะ อืม ร้อยขาดเนี่ย มาใต้บอกร้อยขาด ก็อย่างแรง ใส่สันแซ่บหลายหลาย ตัดเนื้อพูดว่าอะไรวะ แซ่บ ขนาดเจ้า ใช่ไหม สากลาง โคตรใหญ่เลยอ่ะ อือหือ โคตรอร่อยอ่ะ ลองทำดูนะ หนวดปลาหมึก ลวก อืม นะคะ หนวดปลาหมึกลวก ทำให้สะอาด ลวกเสร็จซีฟู้ดโรย กุ้งเผา อืม กุ้งเผา ถ้าเราอยู่คอนโดไปเผายังไงอ่ะ มีอุปกรณ์การเผา ก็ถ้ามีก็นึ่งก็ได้ค่ะ อ่าเตา กระทะไฟฟ้า เพราะว่าหมึกเนี่ย ก็ลวกจากกระทะไฟฟ้าเหมือนกัน เทคนิคการลวกหมึก เดี๋ยวบอกให้ฟัง ตามหลักถ้าเกิดลวกไม่เป็นอ่ะ มันเหนียว แต่ตอนนี้ กรอบมาก อืม อืม ตอนนี้ กรอบมาก กินดู น้ำจิ้มหน่อย จิ้มหมดถ้วยละ กินแต่เพียงผู้เดียว คือมันกรอบไม่ไม่มีความเหนียวอ่ะ อืม จิ้มใส่หน่อยนี่นะคะ ปลาหมึก เริ่มจิ้ม อย่างนี้กันเลย อือหือ ตอบไม่ได้อะ อร่อยน้ำตาไหลอะ ลองทำดู แต่ น้ำจิ้มต้องแซ่บนะ จะหมดละ ทำกินด้วยกันได้นะคะ หรือว่าตอนนี้ จะมากินด้วยกันก็ได้ แต่ไม่กินรวมกับใครนะจานใครจานมันเพราะว่า ตามนโยบายรัฐ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนี่ล้างมาแล้วนะฮะ ไม่ใช่ช้อน หมดนะคะหมดจาน ไม่อยากเชื่อ อยากเชื่อจริง ตัวใหญ่ขนาดไหนอะดูเอา อันนี้คือการ ซ้อม ซ้อมก่อนกินอาหารแห้ง เดี๋ยวมีของสดกิน เพราะถ้าเขาไม่ขายแล้วเนี่ยเราจะมีของสดกินกันแล้วนะคะเขาปิดกันหมดนั่น กินของสดวันนี้ก่อนพรุ่งนี้เราค่อยกินปลากระป๋องนะมาม่า เดี๋ยวมาม่าเราก็จะหาเมนูเด็ดๆมาทำกินกันนะ ถ้าเกิดใครมีไอเดียดีๆเนี่ยแนะนำมาได้นะคะ ตัวใหญ่มากอะกุ้งอะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะตรงๆ อืม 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 confirm ไม่ไหวจะเคลียร์ แต่มันอร่อยนะมันหยุดไม่ได้นะ อืม อร่อย ถ้าแบบว่าเทคนิคการย่างกุ้งนะคะ ไฟแรงไป <coughs> ก็ไม่ดีทั้งในไม่สุก แล้วก็ถ้าเกิดย่าง สุกเกินไปเปลือกมันก็จะติด นะ นั้นต้องกลางๆต้องมืออาชีพ อืม ยอด ทำกินกันได้นะ ตอนนี้ อืม หมดแล้ว วิธีการป้องกัน หรือว่าหลีกเลี่ยง กินร้อนช้อนกลางไม่ต้อง เอาของที่เราจะกินเนี่ยรวมอยู่ในจานเดียวกันเนี่ยแล้วก็กิน กินของตัวเองไม่ต้องให้ใครมากินด้วย กินคนเดียว จะกินด้วยมือกินช้อนกินคนเดียวไปเลยค่ะ แบ่งมา โอเคปะคะ เพราะนั้นทำตามได้นะคะไม่ห่วงสูตร แล้วก็อย่าลืมนะคะ